จากสภาพนะฮะที่เห็นก็คือว่า เละนะ <laughs> ร้านป้าคำใสเละนะครับ เนื่องจากฝนตกหนักมากนะฮะวันนี้นะครับ แล้วฝนก็สาดเข้ามาในร้านนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะฮะ ราวผ้าต้องรูดออกมาแบบนี้นะครับ เนื่องจากฝนสาดเข้ามานะครับตรงนี้นะฮะจุดที่ฝนสาดเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ บรรยากาศข้างนอกตอนนี้นะครับฝนก็ยังตกหนักอยู่นะครับ คือฝนตกที่เนี่ยนอกจากตกหนักแล้วยังมีพายุรุนแรงนะฮะ ลมกันโชกแรงก็เลยทำให้ฝนนั้นสาดเข้ามาในร้านนะฮะอย่างง่ายดายนะครับ นี่ต้องเอาผ้ามาชุบน้ำนะฮะกันน้ำเข้าร้านจริงๆแล้วมันกันไม่ได้เนาะ คือฝนสาดมันก็สาดเข้ามาจนได้นะครับ มันสาดเข้ามาทุกทิศทุกทางนะครับ ทางข้างบนนะฮะทางข้างบนสาดเข้ามาสาดเข้ามานะฮะ ข้างล่างก็ซึมเข้ามานะครับเห็นไหมฮะ ข้างล่างมันก็ซึมเข้ามานะ มันก็เลยไหลมาเต็มร้านแบบนี้นะครับ นะครับเพราะว่า มัน ถ้าพูดตรงๆนะมันไม่ได้มาตรฐาน <laughs> เนาะ การสร้างมันไม่ได้สร้างแบบมาตรฐานนะมัน คือเราไม่ได้คาดคิดว่าฝนมันจะสาดเข้ามาแบบนี้นะครับ เรากะว่าแค่พอขายของได้ พอพักอาศัยได้นะครับ ก็เลยไม่ได้มีการทำให้มาตรฐานมากเท่าที่ควรนะครับผมนะฮะ ปลั๊กไฟก็น่ากลัวนะเนี่ยนะครับ ปลั๊กไฟก็ไม่ได้มาตรฐานนะครับ เนี่ยตรงจุดนั้นนะฮะตรงจุดนั้นก็เป็นจังหวะที่ฝนสาดเข้ามาเหมือนกันนะครับ ฝนก็สาดเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ อ้าวตรงนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะฮะ ตรงนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับตลอดแนวเลยนะครับ
ไม่เปียกเลยเสือ
มันก็เปียกหมดเลยเนาะ
เออแล้วเปียกไป เปียกก็ช่างมันลูกกินข้าว เอาน้ำมาตั้งแล้วก็กินข้าว
อะไรอ่ะ
อะไรโฟมอ่ะอะไร
กล่องโฟมมาเหรอจะมาตั้งกินข้าว
เออมันหนัก
ไม่ต้องเพราะเราตั้งตรงนี้อยู่แล้วอ่ะ
มาเอากิน เออเอากินดูสิว่าบ้านเราเปียกหมดกินข้าว
<laughs> เราจะนั่งกินข้าวกลางพื้นเปียกอย่างนี้บอก
เราก็ยืนกินแล้วก็ถ่ายออกไป
ก็นั่งกินเลย
นั่งกินไม่ได้
เอา
นะ
นั่งได้
ก็ยืนได้โอ้
นั่งได้เนี่ยเอาผ้าเช็ดให้แห้งๆตอนนี้เป่าพัดลมอยู่ให้มันแห้ง
เอาเราก็ทำอย่างนี้เนาะ
อ้าวแล้วน้ำจะเข้าพัดลมไหมเนี่ย
เออ
ลืมเห็นนะลืมเห็น
เอามาตั้งนี้บอกพัดลม
โอ้ยแม่ ต้องหาเรือมาพายแล้วเนี่ย โอ้ย ถ้าใครจะอะไรนะซื้อรถอะไรไฟสามล้อไฟฟ้าไม่ต้องแล้วขอเป็นเรือ
ขอเรือดีกว่าบอกเสือ
ขอเป็นเรือมาพายอยู่ในร้านดีกว่านะ แม่บอกว่าจะเก็บตังค์ซื้อรถไฟฟ้า ป้าคำใสนะเห็นเขาได้รถไฟฟ้าสามล้อไฟฟ้ากันไงแกก็บอกว่าโอ้ยต้องเก็บตังค์ซื้อแล้วอยากได้รถไฟฟ้าแต่ตอนนี้พี่เสือว่าไม่ต้องแล้วนะ ไม่มีความจำเป็นแล้วไอ้รถคันนั้นน่ะ
น้ำเยอะนะ
สิ่งที่จำเป็นคือเรือนะครับตอนนี้เอามาพายอยู่ในร้านนี่แหละฮะเวลาลูกค้ามาซื้อของพายเรือออกมาต้อนรับ เอาตัวไหนจ้าเอากางเกงเอากางเกงหรือเอาผ้าถุงจ้าหรือเอาเสื้อจ้าแล้วก็พายเรือออกไปหาลูกค้านะครับ <laughs> นี่นะฮะ
อะไรจะขนาดนี
พาย้เรือออกไปหาลูกค้าแจ้ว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 เอาลายไหนดีจ้าเอาลายไหนดีจ้าแล้วก็จอดเรือตรงนี้นะฮะ จอดเรือตรงนี้
กินข้าวยังพายเรือ
ก็เป็นตลาดน้ำนะฮะเป็นตลาดน้ำขายผ้าไปเลยนะครับ ห้วยเดี๋ยวไปดูด้านหลังมั่งนะฮะ
เออไปดูเลยนะ
ไปดูด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะครับ อ๋อนะฮะตรงนี้นะฮะนี่คือสภาพ <laughs> โอ้ยสังกะสีก็มีแต่รอยรั่ว มีแต่รอยรูเต็มไปหมดนะฮะ ตรงนู้นมีอะไรเสียงดัง มีเสียงอะไรดังอยู่ฝั่งกันนู้นอ่ะ เสียงอะไรครับ อ๋อเสียงจากร้านมะต่อยนะฮะ เสียงมาจากร้านมะต่อยมาร์เก็ตนะครับ ร้านมะต่อยนั้นจะไม่เปียกเนาะเพราะทำได้มาตรฐานแล้วนะฮะไม่มีน้ำซึมไม่มีน้ำกระเด็นแน่นอนนะฮะแล้วก็มีผ้าใบกันค่อนข้างมิดชิดนะครับ นี่คือ ใครที่อยากเห็นนะฮะ เบื้องลึกเบื้องในเบื้องหนานะฮะเบื้องตื้น <laughs> ของคำใสพลาซ่าวันนี้เสือพาไปนะพามาบุกถึงหลังร้านคำใสพลาซ่าแล้วนะครับผมนะฮะ
เพราะว่าคำใสลงไปซื้อของแล้วเสือเฝ้าบ้านเข้าไม่ได้ก็เปียกหมด ข้าวก็กินไม่ได้มันตายเลย โอ้โห
นี่คือห้องครัวนะฮะแล้วนั่นคือที่นอน นั่นคือที่นอนนะฮะของ ตาฟื้นนะฮะ ของลุงฟื้นกับ ป้าคำใสนะครับอยู่ตรงโน้นนะครับ
อ้าวมันเปียกของไง
ข้าวก็เปียกฝน
จ้า
อ๋อไม่เป็นไรกินได้
เนาะ
ข้าวเปียกฝนนะกินได้ดีกว่าแข็งนะครับ เพราะมันจะเคี้ยวง่ายนะครับ อันนี้
แช่น้ำก่อน
ขอแนะนำนะฮะใครที่แบบ เวลาข้าวมันเปียกฝนแล้วมันเละๆมันแฉะๆนะไม่ต้องมีปัญหานะกินได้ครับพี่เสือเคยกินข้าวคลุกน้ำมาแล้วนะฮะมันก็คล้ายๆข้าวต้มเลยแม่มันไม่ได้ยากอะไรหรอก เราอย่าไปคิดเยอะนะฮะดีกว่าข้าวแข็งแล้วมันเคี้ยวลำบากปวดฟันนะครับ
เนี่ยมากินมากิน ต้มไก่ที่หน่อไม้เราไปหามาเนี่ย เผ็ดน้ำก็กินกินไม่อร่อยแล้ว หิวข้าว
เอาเปิดพัดลมดีกว่า ทนหนาวเอาหน่อยเนาะ